เดิมบ้านบูมบ็อกรีสอร์ทมีลูกค้าประจำเป็นชาวยุโรปที่มักจอง booking มาล่วงหน้าแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้รีสอร์ทแห่งนี้ต้องปิดชั่วคราว นโยบายการเปิดรับนักท่องเที่ยวกลุ่มวีซ่าพิเศษเข้ามากักตัวกลุ่มแรกเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้เจ้าของรีสอร์ทแห่งนี้เตรียมความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง ทิศทางการท่องเที่ยวหลังโควิดที่จะไม่เหมือนเดิมคือสิ่งที่ผู้ประกอบการรีสอร์ททางเลือกบนเกาะสมุย เตรียมตั้งรับนักท่องเที่ยวในลักษณะ Wellness Tourism หรือท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมากขึ้น รีสอร์ทแห่งนี้ปรับตัวให้สอดรับกับการรักษาสิ่งแวดล้อมมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยการเป็นรีสอร์ท zero waste มีระบบจัดการขยะเป็นศูนย์ใช้พลังงานสะอาดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่ามะพร้าวที่เงียบสงบเน้นพึ่งพาทรัพยากรบนเกาะโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่ผลิตอาหารปลอดภัยตอบโจทย์นักท่องเที่ยวกลุ่มรักสุขภาพ
ก็จะมีเครือข่ายตัวนี้ผมก็ติดตามเกี่ยวกับของ การท่องเที่ยวชุมชนอยู่ก็มีหลายๆกลุ่มก็รู้จักกันก็โคกันอยู่ ก็ตัวนั้นอ่ะจริงๆแล้วถ้าเกิด มันเป็นโอกาสเลยตอนนี้พอโควิดมาเนี่ย ที่ย้อนกลับไปเรื่อง safety เนี่ยไอ้ช่วงตัวนั้นก็คืออาหารปลอดภัยเพราะเป็นเกษตรอินทรีย์เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็น่าจะเป็นตัวที่ว่าอาจจะทำรายได้กับชุมชนได้
แต่พี่มาเขาอยากขายที่แล้วนะฮะเขาไม่ไหว
ทีมข่าวไทย PBS เดินทางไปสำรวจสวนเกษตรอินทรีย์ของนายสมเจตสมวงเนื้อที่ 60 ไร่ ทยอยเก็บผลผลิตส่งออกคือทุเรียนและมังคุดมีความพร้อมที่จะส่งผลผลิตให้โรงแรมที่อยู่บนเกาะหากต้องการเชื่อมต่อกัน
เราชาวสวนเราก็อย่าเห็นว่าโรงแรมมารับซื้อแล้วเราอยากจะขายแบบไม่คัดเลือกอ่ะไม่เลือกอ่ะ
เพราะมันเป็นอินทรีย์
เพราะมันเป็นอินทรีย์ โรงแรมถ้ามีความแล้วอินทรีย์โรงแรมก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่สวยเพราะเราไม่ได้บำรุงรักษาให้มันผิวมันสวยอย่างมังคุดแบบนี้ ผิวไม่สวย แต่เขาส่วนมากเขาจะดูผิว
เกาะสมุยไม่ได้มีแลนด์มาร์คแค่เพียงทะเลและชายหาดเท่านั้น แต่มีกลุ่มชาวบ้านที่รวมตัวกันเตรียมเผยแพร่วิถีชีวิตวัฒนธรรมบนเกาะสมุย นี่คือท้องนาที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าบนเกาะกลางทะเลก็มีการปลูกข้าวแบบหยอดหลุม ฝูงควายพเนจรที่ออกมาหากินตามธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่แปลกตาสำหรับผู้ที่มาเกาะสมุย แต่คือวิถีเดิมของชุมชนก่อนปรับเปลี่ยนมาเป็นสวนผลไม้และรีสอร์ทเพื่อการท่องเที่ยว ทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์บริเวณนี้กำลังจะถูกเปลี่ยนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
การท่องเที่ยวชุมชนอย่างที่เขาคิดกันอยู่ตอนนี้นะคะในความคิดของป้านะป้าอยากให้มันมีหลากหลายมิติ มีหลายมิติคือคนที่มาเกาะสมุยสักครั้งหนึ่ง อยากจะให้เขารู้ว่าเกาะสมุยยังมีทำนาอยู่ ซึ่งมันเป็นวิถีดั้งเดิมของคนสมุย เพราะเมื่อก่อนเราต้องทำข้าวทำนา กินทำนาได้กินข้าว
อืม
มีข้าวด้วยตัวเอง
อืมครับ
เหมือนกับคนสมัยก่อนเขาปูพื้นไว้ว่าเขามีความมั่นคงทางอาหารนะคะ เขาทำนาแล้วก็ทะเลถ้าว่างจากนาเขาก็มี ไปลากอวนเป็นประมงชายฝั่งเล็กๆก็เอามากินกันในครอบครัว อันนั้นสมัยก่อนนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
บทเรียนผลกระทบจากโควิด -19 ที่หลายรีสอร์ทต้องปิดตัวลงทำให้ชาวเกาะสมุยพยายามพลิกฟื้นต้นทุนที่มีและวิถีดั้งเดิมให้เดินคู่ไปกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน วชิรวิทย์ และบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน